รับรองมีตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ลองสังเกต ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ กระบอกไม้ไผ่เขาจะสั้นนิดนึง จากต้นปกติเขาจะยาวกว่าต้นที่มีรถด่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดดู จะไม่ตัดลงมานะครับเอาแค่หน่อล้มไปทางโน้นครับผม เพราะว่า หน่อไม้ยังโตไม่เต็มที่ ผมเกรงว่ารถด่วนจะยังไม่โตนะครับ ถ้าไม่ตัด หน่อไม้ขาดแล้วก็ หน่อไม้ก็ยังสามารถโตไปได้ต่อ น้องรถด่วนก็ยังสามารถ กินเยื่อไม้ไผ่ได้ต่อนะครับ รับรับรองมีตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่จะโตหรือไม่โตนั้น เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าน้องน่าจะอยู่ตรงปลายนะครับ โอ้โหทุกคนโตแล้วครับ นี่มีเยื่อด้วย มีเยื่อที่รถด่วนกินด้วยนะครับทุกคน นี่ครับผมโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บกันเลย กระบอกใส่เตรียมพร้อมแล้วครับผม เก็บรถด่วนกัน โอ้โหทุกคนตัวอ้วนๆ ตึ๊บ วันนี้ได้กับข้าว รสเด็ดแล้วครับผม อือ ทานดิบได้นะครับทุกคนรสด่วน นี่ครับ อร่อยมาก เยอะเลยครับทุกคน หืม มามาทุกคน ช่วยกันเก็บรถด่วน น้องรถด่วนน่ารักมาก นี่ครับ ตัวอ้วนปุ๊กเลยทุกคน โหเยอะเยอะเยอะ เยอะสุดๆเลยครับ เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่ามีน้องรถด่วนหรือเปล่า ทีแรกผมคิดว่าน้องยังไม่โตนะครับเนี่ย ที่ไหนได้ โตเกินคาดครับ ถ้ารูของรถด่วน อยู่ตรงกลางต้นแถวๆนี้นะครับ น้องเขาจะยังไม่โต แต่ว่ารูนี้ รูของน้องรถด่วน อยู่ข้างล่างนะครับ กินข้างล่าง ขึ้นมานะครับ น้องจะมารวมกันตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะกินไปถึงตรงปลาย พอถึงตรงปลายแล้วก็ น้องๆจะ ลงมาตรง ที่รูเหมือนเดิมนะครับผม น้องจะมารวมตัวกันตรงนั้นหมดทุกตัวเลยนะครับแล้วเขาก็จะ สร้างเยื่อขาวๆ เพื่อ ป้องกันมดเข้าไปกินนะครับ น้องจะอยู่จนถึง ราวๆเดือนเมษายนนะครับทุกคน หลังจากนั้นน้องก็จะกลายเป็นผีเสื้อครับ โอ้เยอะเลยทุกคนเห็นไหมครับ อือนี่ครับ ใส่กระบอกเข้าไปอุ้ยอุ้ยร่วงสองตัว เก็บให้หมดทุกตัวนะครับเสียดายมาก